Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันอังคารด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงภาพรวมดวงชะตาชาววันอังคาร ประจำช่วงเดือนมกราคมกันนะคะว่าชาววันอังคารมกราคมนี้เนี่ยดวงชะตาของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ชาววันอังคาร อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ทุกท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาววันอังคาร ตลอดทั้งช่วงเดือนมกราคมนะคะ 2568 นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เปิดช่วงครึ่งเดือนมาก็จะต้อง เผชิญอยู่กับเรื่องที่ค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะคะ หลายท่านเนี่ยจะได้ยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร เกี่ยวกับเรื่องสัญญา นะคะ เกี่ยวกับเรื่องทำอะไรก็ตามที่มันจะต้องใช้ความละเอียดความรอบคอบนะคะ หรือว่าต้องใช้ความพิถีพิถันการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกับสิ่งที่คุณกำลังทำ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องได้เซ็นสัญญา หรือใครที่กำลังจะมีการฟ้องร้อง การทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาล ก็จะมีข่าวดีมาตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกเลยนะคะ รวมไปถึงหน้าที่การงาน ใครที่กำลังมองหางานใหม่ กำลังจะทำกิจการ หรือว่าทำธุรกิจการใดก็ตามเนี่ย มันจะยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญา การหาหุ้นส่วน การทำเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหลักฐาน จะยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร หรือการติดต่อราชการจะเกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกเลย รวมไปถึงนะ ใครที่กำลังทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ก็มีโอกาสนะคะ ที่เราจะได้ไปเซ็นสัญญาทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ย การได้รับข่าวดีจะเกิดขึ้น การที่คุณจะ มีโอกาสในการหมดหนี้หมดสิน หรือว่าเอกสารสำคัญนะคะ ทางราชการที่เราจะต้องได้ข้องเกี่ยวในช่วงครึ่งเดือนนี้นะ รวมไปถึงใครที่อาจจะเคยมีคนเอาเปรียบคุณ เคยมีคนที่หยิบยืมเงินคุณไปนะคะ สัญญาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้รับเงินทอง ได้รับเงินคืน ได้เงินตามสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่มันเริ่มต้นปีด้วยการมีเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะคะ ก็เลยทำให้ช่วงนี้เนี่ยคุณจะค่อนข้าง มีความเป็นเหตุเป็นผล จะมีสติมากขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ก็จะต้องไปศึกษาหาความรู้ก่อน ไปดูรีวิวก่อน แม้กระทั่งจะซื้อของเล็กๆน้อยๆเนี่ย คุณก็ใช้เวลาในการประเมินสถานการณ์ ไปสอบถาม ไปดูรีวิว ไปดู ไปเปรียบเทียบดูอะไรแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะมากกว่าเดิม เรามีความรอบคอบพิถีพิถันกับการใช้ชีวิตกับการใช้เงินกับการตัดสินใจที่มากขึ้นนะคะ รวมไปถึงเรื่องของความรัก เนี่ย ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี้ย คุณก็จะได้รับการใส่ใจ การได้ รับความยุติธรรมทางความรู้สึกเกิดขึ้นนะคะ มีเวลาให้คนรักมากขึ้น คนรักมีน้ำใจต่อคุณมากขึ้น ได้สิ่งของที่มีค่า ใครที่กำลังรอคอยการจดทะเบียนสมรส หรือการทำธุรกรรมร่วมกันนะ มีเกณฑ์ที่ดวงชะตาสนับสนุนกัน จนทำให้คุณเนี่ยก็จะ เรียกได้ว่ามีเรื่องที่เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับคู่ชีวิตของคุณนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนกันปกติอาจจะไม่ได้มีแพลนที่จะทำอะไรเป็นทางการร่วมกันเนี่ยก็เห็นได้ว่าเราจะมีเวลาให้กันมากขึ้น ได้พูดคุยกันมากขึ้นได้ปรับความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งที่ดีขึ้นกว่าเดิม คนรักนะคะก็มีเหตุผลกับคุณเข้าใจคุณแล้วก็หาเวลาให้กันและกันมากขึ้นจนทำให้คุณเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเรามีความสบายใจแต่มันก็จะมีความปนๆเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะมีงอนกันบ้างน้อยใจกันบ้างเป็นดราม่าเป็นแบบ การเรียกร้องความสนใจนะคะก็คือมีงอนกันแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันยิ่งเราปรับความเข้าใจกันเรายิ่งมีความเข้าใจกันมากขึ้นยิ่งมีความรู้สึกว่าได้พูดในสิ่งที่มันค้างคาก็ยิ่งรู้สึกรักกันยิ่งรู้สึกให้ความสำคัญซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่าเดิม ตกมาในช่วงประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะเริ่มลงตัวมากขึ้นและการได้รับข่าวดีใครที่กำลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือทำอะไรที่มันเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินการกู้ยืมการซื้อบ้านนะคะการเซ็นสัญญาทำบ้านใหม่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนาะ ก็มีเกณฑ์นะคะสำหรับ การประสบความสำเร็จเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยรวมไปถึงใครที่กำลังจะไปเซ็นสัญญาในการทำงานก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานการถูกเรียกบรรจุการถูกเรียกสัมภาษณ์การได้มีหน้าที่การงานที่มั่นคงเกิดขึ้นหากในช่วงต้นเดือนวางแผนเอาไว้ว่าจะขยับขยายนะคะรอเงินทุนมาเพื่อเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ให้สนับสนุนกิจการก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้ทำนะในช่วงนี้เนี่ย ตั้งแต่กลางเดือนไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณเริ่มผ่อนคลายแล้วเราจะไม่ค่อยซีเรียสเท่ากับช่วงต้นเดือนก็จะเริ่มทำทุกอย่างตามแผนการที่เราวางเอาไว้ ทำทุกอย่างตามปัจจุบันนะคะหมายความว่า ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดไม่ได้ไปโฟกัสอนาคตแล้วก็อะไรที่มันผ่านมาแล้วถ้ามันไม่สามารถแก้ไขได้คุณก็จะเริ่มปล่อยวางนะรวมไปถึง อะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆที่มันซ่อมแซมไม่ได้เนาะใครที่ทำกิจการส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คุณต้องตัดสินใจทิ้ง อุปกรณ์ทำมาหากินเหล่านั้นออกไปนะคะเพื่อโฟกัสกับปัจจุบันเพื่อ ผลิตในสินค้าปัจจุบันกิจการปัจจุบันเนี่ยทำในปัจจุบันเนี่ยให้มันดีขึ้นนะคะลูกค้ารายเก่าๆที่เขาอาจจะไม่ได้ปลื้มคุณแล้วก็หลุดไปนะคะเพื่อนร่วมงานเก่าที่เราอาจจะไม่ได้มีความถูกชะตากันก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ปรับความเข้าใจกันแล้วก็ได้ move ไปสู่สิ่งใหม่ๆอยู่กับปัจจุบันได้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันสนับสนุนให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมันดีขึ้นช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่งานจะเยอะขึ้นด้วยนะคะมี10ไม้เท้าเนี่ยความรับผิดชอบเยอะขึ้นงานหนักขึ้นงานเยอะขึ้นนะคะโอกาสเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยมันเข้ามาจนทำให้คุณเองก็รู้สึกว่า จะใช้ทุกวินาทีเนี่ยไปกับสิ่งที่เราทำแล้วมันมีคุณค่ามีประโยชน์เนาะเท่ากับว่าในช่วงครึ่งเดือนนะคะคุณจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวเลยไม่สนใจใครเลยทำโอมากขึ้นเปิดร้านมากขึ้นทำกิจการหนักขึ้นตั้งใจทำงานมากขึ้นแล้วก็พยายามเหมือนแบบ ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเพราะคุณไม่ได้คาดหวังอนาคตเนาะเราก็จะอยู่กับปัจจุบันคือคุณไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรมันก็จะทำให้คุณเนี่ยกอบโกยมากที่สุดแล้วก็จะเห็นว่าคุณจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้ามากๆนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยอยากจะออกไปสุงสิงกับใครจะอยู่คนเดียวจะอยู่กับตัวเองจะเหมือนกับว่า ไม่ค่อยวุ่นวายกับใครนะคะเวลาเหนื่อยก็ออกไปคาเฟ่ไปกินกาแฟนอนอยู่คนเดียวนั่งกินอะไรคนเดียวอร่อยๆหรือออกไปเที่ยวออกไปใช้ชีวิตคนเดียว เหมือนอยากจะปลีกวิเวกนิดนึงนะชาววันอังคารประจำช่วงเดือนมกราคมนี้แต่มันจะมีความสุขมากขึ้นเรื่องความรักเช่นเดียวกันประมาณปลายเดือนเนี่ยใครโสดอยู่ก็จะเป็นช่วงที่คุณไม่สนใจใครเลยนะคะไม่ได้มีเวลาคุยกับใครเวลามีคนทักมาบางทีก็ไม่อยากคุยด้วยซ้ำแต่ใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะก็เป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยอยากคุยกับแฟนต่างคนต่างทำหน้าที่คือเราเหนื่อยแล้วก็ขออยู่ในมุมเงียบๆของเราขี้เกียจคุยขี้เกียจปรับความเข้าใจขี้เกียจเถียงนะคะบางทีเนี่ยใครที่อยู่ไกลกันโทรมายังขี้เกียจรับเลยมันจะเป็นความรู้สึกแบบปลีกวิเวกมากๆนะชาววันอังคารเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันโอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็หากชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยสวัสดีค่ะ